สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ พี่น้องจ๋าแป๊บเดียววันที่ ยี่สิบ แล้ว พามาอัปเดตถั่วพุ่มคือเก่าคือหลัง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงพี่น้องจ๋าแดดเริ่มออกเห็นแสงแดดแล้วก็ดีใจหอมๆย่านแต่ฝนตกมาท่วมอีก พามาอัปเดตถั่วพุ่มคือเก่าพี่น้องจ๋าตอนนี้เริ่มทยอยเก็บได้กินแล้วเก็บได้ตำแล้วเด้อ สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง รุ่นนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี่ที่ออกดอกออกหน่วยตอนนี้นะปลูกวันที่ สี่พฤษภาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องจ๋าแล้วก็ ถัดมานี่เป็นรุ่นที่ห่างกันอยู่ประมาณสิบกว่ามือแล้วก็ถัดไปก็ห่างอีกสิบมือสิบมือไปพี่น้องจ๋ามีทั้งเบิดอยู่ห้าแถวห้าแปลง นะแต่ละแถวจะห่างกันอยู่ ระหว่างนี่แหละพี่น้องสิบ สิบมือ นะคะ เบิ่งลักษณะหน่วย นี่คือหน่วยถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง พันธุ์ของทางสวนอีหลาจะเป็นลักษณะหน่วย ขาวหน่วยออกสีขาวนวลนะคะบ่แม่นพันธุ์หน่วยเขียวนะคะเวลากินนี่สิบ่แข็งสิบ่เหม็นเขียวสิกรอบสิเนื้อหลายตำแซ่บเหมือนถั่วเนื้อทั่วไปพี่น้องจ๋า เหมือนถั่วเนื้อทั่วไปเลยฟักใหญ่ฟักยาวพันธุ์สีขาวนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ ว้าวตัวนี้เพิ่นถืออีหยังเพิ่นคือกองดองเขาจังซี่ ได้ซ้ำนี่ถือว่าโอเคพี่น้องจ๋าเพราะว่ารุ่นนี้ผ่านอุปสรรคมา ค่อนข้างที่จะหลายแห่งตามที่เดี๋ยวเว้าให้พี่น้องฟังนะคะ ช่วงปลูกเดือนพฤษภาแล้งจัดพี่น้องใบใหม่ใบเกียม ผ่าน พฤษภามาแล้ว <laughs> ช่วงต้นเดือนมิถุนาน้ำท่วมขังอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือท่วมตามที่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งท่วมขังอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าสิลดนะคะ ลดแล้วก็สภาพตามที่เห็นพี่น้องจ๋าก็ดีใจอยู่ <laughs> อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ดีใจหยังดีใจที่เพิ่นบ่อั่นคิดก่อนพี่น้องจ๋านี่คือลักษณะหน่วยของเพิ่น นี่ หลายๆคนเพิ่นถ้าเว้าเรื่องว่าถั่วพุ่มเนาะเพิ่นก็สิว่า หน่วยสั้นๆเขียวๆ หน่วยบ่เกินคืบหนึ่งแต่ว่าพันธุ์ของทางสวนอีหลามันเป็นถั่วฝักยาวพี่น้องจ๋า นี่ เป็นถั่วฝักยาวเด้อพุ่นนะบ่แม่นคืบหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าถ้าเป็นถั่วพุ่มทั่วไปนะมันจะได้คืบหนึ่งซ้ำนี่ แล้วก็ลักษณะหน่วยสิเป็นสีเขียวเขียวเข้ม นะคะเป็นเขียวเข้ม แต่ว่าอันของทางสวนนี่เป็นแบบนี้เลยพี่น้องจ๋าตามคลิปเลยพี่น้องหลายคนเพิ่นถามเขามานะคะสอบถามเขามาเพิ่นก็ย่าน บ่ตรงปกเนาะ ก็ติดตามไว้พี่น้องจ๋า ติดตามไว้ซะก่อนก็ได้บัดเทื่อชัวร์บัดเทื่อ มั่นใจแล้วก็จังค่อยสั่งก็ได้นะคะสำหรับถั่วเพราะว่า ถ้าติดตาม ช่องของอีหลาไว้อีหลาให้เบิ่งตั้งแต่วิธีการปลูกดูแลรักษาแล้วก็จนฮอดมื้อเก็บกินได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ้าอันนี้คือพ่อตำแล้วนะ อันนี้คือพ่อตำกินแล้วพี่น้องจ้านี่ หน่วยซ้ำนี่พ่อตำแล้ว เนื้อเพิ่นสีหวานนะคะสังเกตเบิ่งผิวเพิ่นสีออกเขียวขาวนวลๆนี่ พาเบิ่งหน่วย ข้อดีของถั่วพันธุ์นี้ก็คือปลูกบ่ต้องใส่ไม้บ่ต้องใส่ค้างนะคะปลูกง่าย สะดวกสบาย สำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่น้อยพื้นที่ประหยัดแต่ว่าอยากปลูกกิน ก็ปลูกใส่กระถางได้พี่น้องจ๋า หลายๆคนว่าอั่นปลูกซ้ำปลูกไว้กินขี้ข้านหาไม้ขี้ข้านหาข้างซื้อกินสิดีกว่า แต่ถามมาพอถั่วพันธุ์นี้แล้วเดี๋ยวติดใจพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะติดใจนะคะ นี่เบิ่งลักษณะหน่วยเพิ่นถ้าตึงเต็มที่ตรงเต็มที่สิเป็นจังซี่เลยนี่ นี่เป็นตาสะอ่อนบ่ พูด กดใจกดติดตามไว้เด้อพี่น้องจ๋าถ้าอัปเดตตอนต่อไปอีหลาอัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็ติดตามอยู่ เพิ่นก็อยากเห็นว่าความเคลื่อนไหวเป็นจังใดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า